เอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ให้เกียรติขึ้นกล่าวบนเวทีค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอกราบเรียนเชิญครับ
นี่หมายถึงว่าตอนนี้พี่กำลังอัดใช่ไหมคะ
พี่ต้องกดปุ่มอัดก่อนต้องกดปุ่มแดงก่อนนะฮะ
นี่ไงนี่ยังไม่อัด
อ๋อยังไม่อัด
เอาวันนี้ถึงอัดใช่ไหมคะ
เรียนท่านอาจารย์มีชัยวีระอาชยะ ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่าน ฐาปนศิริวัฒนภักดี ท่านผู้มีเกียรติหรือว่าชาว พัฒนาศิริฐานราก ที่รักทุกคนนะครับ ก็คงจะ ได้กลับมา พบกันหลังจากสถานการณ์โควิด ซึ่งทำให้เรานั้นห่างกันไปพอสมควรจากสถานการณ์โควิด ก็ได้เห็นหน้าเห็นตากันหลายคนหลายท่านนะจากที่เราเคยได้ทำงานร่วมกันมา ในการที่ ไปดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงที่ผ่านมา จาก Presentation คงจะเห็นแล้วว่าก็มีหลายเรื่องที่เราได้ทำกันไป ดีใจนะครับที่ได้กลับมา ประชุมที่นี่อีกแต่แม้ว่ากายภาพจะเปลี่ยนไป ศูนย์การประชุมแห่งชาติแห่งนี้ก็เป็นภาพอย่างที่เราเห็น เป็น World Class นะระดับโลกเลยการ โดยท่านฐาปนธรรมนะครับ ทั้ง ทันสมัย ทั้งการก่อสร้างที่ใช้เทคโนโลยีมาช่วยมาก แต่ก็สมที่ประเทศของเราจะได้มี ศูนย์การประชุมแห่งชาติซึ่งเป็นพระนาม นะได้ สมภาคภูมิผมเองได้มาดูตอน ช่วงมาก่อสร้างร่วมกับท่านนายกรัฐมนตรีอยู่ครั้งหนึ่ง นะครับก็อดจะภูมิใจแทนคนไทยไม่ได้พวกเราได้มีโอกาสมาใช้ที่นี่ เป็นเจ้าแรกๆเลยนะชาวพลังประชาสารพลังประชารัฐนะยินดีที่ได้มาพูดคุยกัน ผมก็เห็นจาก Presentation ผลงานพวกเรา เห็นท่านฐาปนะได้เรียนแล้วก็คงจะต้องพูดง่ายๆก็คงจะพูดอยู่ในธีมเดียวกันนี่แหละนะครับ จะว่าชมตัวเองกันก็ไม่เชิงเพราะถ้าพูดถึงแนวทางในการทำงานเดี๋ยวก็คงจะ ผมอาจจะเรียนแนวทางกว้างๆที่เราคิดหมายถึงผมกับท่านฐาปนะที่คิดร่วมกันนะครับ จะได้รีมายให้หลายๆท่านได้ทราบ ปกติเนี่ยการดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ย รัฐบาล นะก็ใช้อำนาจรัฐเนี่ยในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนผ่านกลไกของภาครัฐ ที่เราเรียกว่ากระทรวงทบวงกรม โดยใช้ งบประมาณตามพระราชบัญญัติงบประมาณมีคนที่กำกับเราอยู่คือสภา นะเราก็ทำอยู่ นะครับถามว่า สมบูรณ์แค่ไหนอย่างไร แน่นอนมันก็จะต้องมีความ ไม่สมบูรณ์หรือว่าอาจจะพูดถึงไม่เข้าถึงในบางกลุ่ม หรือบางกลุ่มเนี่ย เขาต้องการการดูแลจากภาครัฐเนี่ย ไม่เหมือนอีกกลุ่มอื่นพูดง่ายๆอาจจะต้องดูแลเขาเป็นพิเศษ โดยเฉพาะกลุ่มที่ เป็นกลุ่มเปราะบางนะเป็นกลุ่มที่เขาอาจจะต้องการความช่วยเหลือพิเศษ นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยมันมีหนทางที่จะทำได้ ดีกว่าที่รัฐทำหรือไม่นะก็เป็นที่มาของ การที่ภาครัฐเนี่ยได้ร่วมมือกับอีกภาคส่วนหนึ่งที่มีความเข้มแข็ง ก็คือภาคเอกชน ภาคเอกชนที่ว่านี้เนี่ย จะต้องเป็นภาคเอกชนที่มีความเต็มใจที่จะมา ร่วมมือกันนะครับ ในช่วงที่ผ่านมา ก็มีการ ได้ หารือร่วมกันกับภาคเอกชน ก็ก่อให้เกิดที่เราเรียกว่าสารพลังประชารัฐมีอยู่เนี่ย ในรูปคณะกรรมการเราก็คงจะทำได้ นะครับ แต่เราไปเจอปัญหาบางปัญหาซึ่ง ภาครัฐเนี่ยเราทำไม่ได้นะครับ นะเอาปัญหาใหญ่แล้วเดี๋ยวตอนที่ไปแต่ละเรื่องนะผมจะเรียนรายละเอียดว่ามันมีการเติมเต็มกัน ปัญหาใหญ่เรื่องของการตลาดเป็นต้น นะครับทางภาครัฐเราคงไม่สามารถทำได้ ดีนัก หรือว่าอาจจะถือว่าทำไม่ก็ได้ ผมก็เรียนหารือท่านเรื่องนี้กับท่าน ฐปนะนะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับ ทางท่านฐปนะก็เลยคิดว่างั้นก็เราจัดองค์กรที่เขาทำได้สิ ขึ้นมานะครับก็คือเป็นบริษัทนะครับ เป็นทำรูปแบบธุรกิจได้เลย แต่ท่านคิดไปไกลกว่านั้นอีกท่านบอกว่าถ้าจะเป็นอย่างนั้นก็ตั้งเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมคือ Social Enterprise ครับ ท่านพูดให้มันเป็นกลุ่ม ก็เอาใหญ่ๆที่คนไทยเราเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับแล้วน่าจะต้องการช่วยเหลือคือการเกษตร จากการเกษตรแล้วต่อไปล่ะ มันก็อาจจะต้องพูดถึงการแปรรูปนะครับ ในตรงนี้หมายรวมหมดทุกอย่าง ผมจำได้ว่าท่านฐานะบอกให้คุมไม่หมด เราจะได้ ไปช่วยเขาได้กว้างนะครับ ก็เป็นที่มา ในการแปรรูปนี่ก็มีทั้งจำได้ SME ก็ได้ OTOP ก็ได้ วิสาหกิจชุมชนก็ได้ อะไรก็ได้ เป็นตรงคล้ายๆกับต้นกลางต้นทางกลางทาง อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชน ท่านระบุว่าเป็นชุมชนเราจะเน้นไปที่เศรษฐกิจฐานราก ไม่ใช่การท่องเที่ยวเฉยๆ จึงมีคำว่า ชุมชนเกิดขึ้นเพราะเจตนาของคณะเราคือเศรษฐกิจฐานราก นั่นเป็นที่มานะครับ ในเรื่องของต่อไปก็คงจะพูดถึงกระบวนการด้วยนะครับ กระบวนการนะครับ ท่านฐานะก็อธิบายแล้ว เดี๋ยวผมพูดไส้ใน อาจจะมีตัวยกตัวอย่างก็พูดถึงหน่อยหนึ่งนะครับ เราก็จะดูประกอบอาชีพของพี่น้องประชาชนเขาตั้งแต่ปัจจัยการผลิตเลยเขาเป็นอย่างไร เขามีปัจจัยการผลิตหรือไม่อย่างไร เราจะไปช่วยเขาได้อย่างไร นะครับ เรื่องขององค์ความรู้นะครับ ผมขอเรียนก่อนว่าปัจจัยการผลิตเนี่ยภาครัฐก็จริงๆก็ดูแลนะครับ ผมยกตัวอย่างว่าเรื่องของที่ดินรัฐบาลนี้ก็ทำ ไปมากทีเดียว เรามีโครงสร้างในเรื่องของการจัดที่ดินให้กับผู้ที่อ่อนด้อยเปราะบางเนี่ยโดยไม่ต้องเป็นมีเอกสารสิทธิ์ แต่ได้ใช้ ในการที่จะ ใช้ประโยชน์ได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ ในคสปเนี่ยนะครับ อันใหญ่เนี่ย ท่านอยู่กับผู้ว่าอยู่แล้ว จะแบ่งกันไงก็แล้วแต่ ในสจพเนี่ยนะครับ เมื่อไปถึงระดับอำเภอเนี่ยเขาเอาปัญหามาแล้วเนี่ยนะครับ ท่านก็ไปเลือกดูว่าท่านจะพอจะช่วยตรงไหนได้ จะเติมเต็มตรงไหนได้ นะครับ ท่านก็จะมีช่องหนึ่งซึ่ง อีกช่องหนึ่ง ซึ่งใกล้ชิดกว่าท่านผู้ว่า ท่านไปที่อำเภอเลย หรือท่านผู้ว่าแอดไซน์ลงไปให้ ว่าอยากจะให้สารพลังประชารัฐเนี่ยลงไปช่วย กลุ่มนี้ บริเวณนี้เป็นแอเรียก็ได้ เป็นกลุ่มอาชีพก็ได้ เป็นเป้าหมายเลยก็ได้ ท่านก็ลงไปช่วย นะครับ ผมเข้าหาในรัฐบาลเข้าเป้ามาแล้ว นะครับ การที่เราดำเนินงานกับ CPMAP ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราเข้าไปพูดคุย เราเข้าไปค้นหาปัญหา ค้นหาวิธีแก้ แล้วทั้งหมดเนี่ยเอาเข้าไปประมวลอยู่ในแพลตฟอร์มของ CPMAP ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยคงจะอธิบายได้ว่า ในเมื่อรัฐได้ใช้งบประมาณได้มีหน่วยงานลงไปทำ และทำไมก็ยังมีปัญหา ก็อาจจะไปวิเคราะห์ได้ว่าแผนงานที่ทำไปเนี่ยมันตรงหรือไม่ตรง ถ้าตรงแล้วยังมีคนตก อาจจะต้องไปหาวิธีเติมเต็ม ว่าทำอย่างไรไม่มีคนตกเป็นต้น นะครับ ตอนนี้เนี่ยถามว่าแล้ว สิ่งที่สจพ.ทำอยู่เนี่ย คุยกับใครบ้าง ผมลองยกตัวอย่างฟังง่ายๆพอเขาขาดเงินทุน ก็ไปนึกถึง ธนาคารธกส.บางทีเขายังมีกองทุนในหมู่บ้านเขาอีก เขามี กองทุนหมู่บ้านกองทุน อีกหลายกองทุนในหมู่บ้านเป็นต้น ตรงนี้ นะครับ ในคสตปเนี่ยนะครับอันใหญ่เนี่ยท่านอยู่กับผู้ว่าอยู่แล้วจะแบ่งกันไงก็แล้วแต่ ในสจพเนี่ยนะครับ เมื่อไปถึงระดับอำเภอเนี่ยเขาเอาปัญหามาแล้วเนี่ยนะครับ ท่านก็ไปเลือกดูว่าท่านจะพอจะช่วยตรงไหนได้จะเติมเต็มตรงไหนได้ นะครับ ท่านก็จะมีช่องหนึ่งซึ่ง อีกช่องหนึ่ง ซึ่งใกล้ชิดกว่าท่านผู้ว่า ท่านไปที่อำเภอเลยหรือท่านผู้ว่าแอดไซน์ลงไปให้ ว่าอยากจะให้สารพลังประชารัฐเนี่ยลงไปช่วย กลุ่มนี้ บริเวณนี้เป็นแอเรียก็ได้ เป็นกลุ่มอาชีพก็ได้ เป็นเป้าหมายเลยก็ได้ท่านก็ลงไปช่วย นะครับผมเข้าหาในรัฐบาลเข้าเป้ามาแล้ว นะครับ การที่เราดำเนินงานกับ CPMAP ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราเข้าไปพูดคุย เราเข้าไปค้นหาปัญหา ค้นหาวิธีแก้ แล้วทั้งหมดเนี่ยเอาเข้าไปประมวลอยู่ในแพลตฟอร์มของ TPMAP ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยคงจะอธิบายได้ว่า ในเมื่อรัฐได้ใช้งบประมาณได้มีหน่วยงานลงไปทำ และทำไมก็ยังมีปัญหา ก็อาจจะไปวิเคราะห์ได้ว่าแผนงานที่ทำไปเนี่ยมันตรงหรือไม่ตรง ถ้าตรงแล้วยังมีคนตกอาจจะต้องไปหาวิธีเติมเต็ม ว่าทำอย่างไรไม่มีคนตกเป็นต้น นะครับ ตอนนี้เนี่ยถามว่าแล้ว สิ่งที่สจพ.ทำอยู่เนี่ย คุยกับใครบ้าง ผมลองยกตัวอย่างฟังง่ายๆพอเขาขาดเงินทุน ก็ไปนึกถึง ธนาคารธกส.บางทีเขายังมีกองทุนในหมู่บ้านเขาอีก เขามี กองทุนหมู่บ้านกองทุน อีกหลายกองทุนในหมู่บ้านเป็นต้น ท่องเที่ยวนั้นตอนนี้เนี่ยเราเป็นรายได้หลักแล้วแต่เรา <coughs> มีการท่องเที่ยวน้อยมาก หลายประเทศในโลกก็เจอ จนประเทศที่หลายๆประเทศก็ ปลดพันธนาการทั้งหมดเลย ไม่ต้องกังวลเรื่องวีซ่าไม่ต้องกังวลเรื่องโควิด ของเราก็เปิดแล้วไม่จำเป็นต้องใช้เอกสารเรื่องของวัคซีน ไม่จำเป็นต้องกักตัว แล้วเขาเชื่อมั่นว่าเขาคุมสถานการณ์ได้ นะครับเราผมก็คงขอเรียนท่านปลัด ให้ท่านผู้ราชการจังหวัด ได้ขับไปทั้งพร้อมๆกันเนี่ยนะครับ ของสารพลังประชารัฐเนี่ยนะครับของบริษัท ประชารัฐสามัคคีเราทำเรื่องโคกหนองนาเรื่อง BCG ไปพร้อมๆกัน เรื่องของ ปรัชญาของสี่พอเพียงนะครับเราเดินไป นะครับเพื่อบรรลุ ทั้งโกของพี่น้องประชาชนและโกของ สหประชาชาติ SDG นะครับ คงจะใช้เวลาเท่านี้แหละครับที่อยากจะพูดคุยกับพวกเรานะครับ ท่านฐาปนะพูดไปก็เกือบคุมหมดแล้วผมมาลงไส้ข้างในที่สำคัญคือเน้นว่าปีต่อไป เราจะทำงานกันเข้มแข็งกว่านี้ ผมต้องขอขอบคุณท่านฐาปนะสิริวัฒนภักดี ทีมงานทั้งหมดของท่านท่านอาจารย์มีชัยท่าน ถือเป็นประธานที่ปรึกษาใหญ่ด้วยแล้วก็ดูเรื่องของบริษัทโฮลดิ้งประชารัฐสามัคคีด้วย พี่น้องชาว บริษัทประชารัฐสามัคคีทุกๆจังหวัดนะครับทีมงานที่ทำที่ลงไปช่วย ทุกคนนั้นผมขอขอบคุณและขอเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ คงจะได้ไปเยี่ยมเยียนกันที่เมื่อกี้มาพูดคุยว่า ผมทำเกษตรอินทรีย์ได้แน่ในสเกลใหญ่อะไรเดี๋ยวไปดูกัน ในทุกๆเรื่องนะครับก็คงจะ เรียนในวันนี้เท่านี้นะครับขอขอบคุณครับ
ขอบพระคุณ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะครับ และขอเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีเพื่อถ่ายภาพผู้บริหาร